เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม Frigust-YT นะครับ แล้ววันนี้จะมาทำการรีวิวเจ้าตัว AK หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ ว่าจะสามารถขึ้นแท่นไปสู้กับปืนอื่นได้ไหม อย่างเช่นพวก เค เอ็น สี่สี่ หรือว่าจะเป็นปืน แอล เค ยี่สิบสี่ อะไรก็ตามแต่นะครับ จะมาทดสอบกันนะครับว่าจะสามารถสู้ปืนอื่นได้หรือเปล่านะ อ้าวคลิปนี้ไม่มีอะไรเลย คือช่วงนี้ผมก็อัดเกมในคอมด้วย อัดเกมในมือถือด้วยนะครับ ก็พยายามอัดหลายๆแนวไว้นะ แต่ฝีมือก็เริ่มหายไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค เราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าครับ ไป เอาละครับ มาอยู่กับเกมที่หนึ่งในวันนี้นะครับ โอเค เราจะทำการเดินไปฉีกขวาไปนะครับ วันเล่นเนี่ยยังไงเกมนี้ <laughs> โอเค ข้างบนน่าจะมีคนป่ะครับ อ๋อ นั่นไงมีคนจริงๆนะครับ โอเค ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน อุ้ย ข้างล่าง โอ้โห เมื่อกี้ผมกระตุกด้วย ไม่ใช่อะไร ถ้าไม่กระตุกแล้วก็น่าจะเล่นได้อยู่ อืม ตานี้น่าจะง่ายๆแล้วมั้ง หรือว่ายากวะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค เขาอยู่ข้างบนกันนะได้ยินเสียงเสียงเท้าชัดเจนมาก อุ้ย ข้างหน้าหนึ่งตัวครับ โอเค ได้แล้วครับ ได้แล้ว มากันเยอะจริงๆนะ โอ้ ข้างบนเต็มเลยครับ ผมไม่กล้าไปไหนแล้ว <laughs> ไม่กล้าขึ้นข้างบนเลย กลัวมาก อุ้ย เอ้า ว่าไงเพื่อน โอเค หยุดเปิด ยู เอ วี ก่อนครับ อื้อหือ เต็มหน้าเต็มตา โอ้โห เขาอยู่กันเต็มเลยครับ ผมไปไหนไม่ได้เลยเอาจริงๆ โอ้โห คือแบบ อะไร โอ้โห โอ้โห มาตอนไหนเนี่ย งงดิ โอ้โห เขาเพิ่งวิ่งเข้ามานะครับ ผมมองไม่เห็นเมื่อกี้ ไม่ใช่อะไร อ๋อ เห็นตัวหนึ่งครับ อ้าว ขึ้นไปละ โอเค เพื่อนเราซ้ำให้แล้วครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ข้างหน้าตัวนึงครับ ผมน่าจะซ้ำเขาได้อยู่ โอเค ทะลุสองตัวเลยครับ โอ้โห สามตัว <laughs> สุดยอดไปแล้วครับ ใช้ได้อยู่ ฝีมือยังไม่หดหายไปนะครับ <laughs> เออ โอเค ผมปาโมท็อปดักตรงทางเข้าแล้วครับ อืม ตัวหนึ่งครับ โอ้โห sniper แม่เจ้า มองไม่เห็น อื้อหือ ผมมองไม่เห็นจริงๆครับเมื่อกี้ <laughs> โอเคเพื่อนเราเหยียบแล้วครับ เพื่อนเราไม่น่าบุกขนาดนั้นนะ ถ้ามันบุกกันถ้ามันบุกเกินไปก็จะสลับ ทำให้เราเสียตำแหน่งในการเล่นได้เหมือนกันนะ ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน โอเคยังไม่สลับนะ กลับมาดูที่เดิมดีกว่า โอ้โหสไนโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหโอ้โห ไม่ออมือให้เลยเพื่อนแม่ ออมือให้คนไม่เล่นนานหน่อยสิ <laughs> ไม่เล่นนานอย่างเงี้ย เฮ้ยตัวหนึ่งโอ้โห ฟาโรระยะใกล้นะครับสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ สู้ยากสู้ยากฟาโรระยะใกล้อะ บอกเลย ไม่มีปืนไหนสู้มันได้จริงนะโอ้โห กระโดดทับครับ ผมว่าเขาควรจะปรับ Gravity Spike ด้วยนะครับ สกิลโอเปอเรเตอร์ที่แบบ นะ น่ารำคาญที่สุดในเกม บอกเลยโคตรน่ารำคาญ โอเค จะวิ่งฉีกมาขวานะโอ้เห็นคนนึงครับ โอเคไม่รอดไม่รอด อืม เออ ข้างบนมีไหมนี่ อุ้ยโอ้โห อยู่ตรงนั้นพอดีเลยครับโอ้โห เค เอ็น สี่สี่ นะครับแม่ ปืนนี้เมตาเลยฮ่าฮ่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ เมื่อกี้เขาเห็นผมเขาเขาเห็นผมก่อนด้วยนะไม่ใช่อะไร ผมก็เลยหันไปยิงเขาไม่ทันนะครับ อืมผมโอ้ยโอ้โหเพื่อนโอ้โหนายอย่าเข้าหลังเพื่อนเราสิ ตัวหนึ่งป่ะโอเคได้ครับโอ้ยโอ้โห อืมผมไม่น่าเอาซูมออกเลยน่าจะซูมเข้าเมื่อกี้ โดนเลยครับ แค่เสี้ยววินาทีก็สามารถตายเพราะฟาโรห์ได้ คือที่โกงจริงโอ้โห Gravity Spike อีกแล้ว ไม่เอานะ อีกแล้ว โอเค ตรงนี้ไม่มีโอเคเพื่อเราซ้ำแล้ว อืมอืมใครยิงระเบิดมาวะ เห็นคนหนึ่งครับ โอเค ได้แล้วได้แล้ว มีอีกปะเดี๋ยวแป๊บผมขอไปดูก่อน น่าจะหมดแล้วมั้งไม่แน่ใจผมเอากาเวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กาเวตี้ เอาบอลไม่คิงอัดแล้ว น่าจะอัดได้ โอเคโอเคได้ครับได้อยู่ ตัวสุดท้ายแล้วมั้ง โอเคครับสวยครับสำหรับเกมที่หนึ่งของเราวันนี้นะครับ โอเค มาอยู่กับเกมที่สองในวันนี้นะครับ ได้เป็น ที ดี เอ็ม เหมือนเดิมนะ โอเค วิ่งฉีกซ้ายไปนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีคนหรือเปล่า อ้อนั่นไง มีจริงๆด้วยครับ ยังเหลือกระสุนอยู่นะครับ ใช้ให้หมดนะ ใช้ให้คุ้ม
Changing mag.
โอเค shotgun นะ <laughs> meta patch นี้อีกแล้ว shotgun โอ้ อืม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห อะไรวะ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมยิงไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เขาไม่ตายอะ <laughs> อะไรวะ กระตุกจัดนะครับ โอ้ ตอนนี้น่าจะหนักอยู่ เอาว่าไงเพื่อน โอเคได้อยู่ครับ คนหนึ่งโอ้โห shotgun เข้ามา จบเลยครับ เข้ามาทางหน้าต่างเลยนะ เข้ามาอ้อมหลัง โอ้ ไม่น่าไปยิงเรียกเขาเลย
Reloading. Cover me.
โอ้โห มากันสองคนเลยว่าไงเพื่อน <laughs> ขบวนการ ขบวนการลุมใช่ไหม ลุมกันเก่ง อืม ยู เอ วี ครับ อืม ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่
Changing mag! Cover me!
ผมว่าได้มีอีกตัวนะปะ โอ้โห เสียงฝีเท้าชัดเจนมากครับ สองคนเลย สุดยอดไปเลยครับ ข้างหน้ามีดักปะ อืม โผล่หัวไปหน่อย โอ้ย อืม โอเค เพื่อนเราคุมโซนแล้วนะครับ โอ้โห เพื่อนกู เพื่อนโดน <laughs> อหย่างวะเนี่ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น
Down! Need backup!
อืม ยากหรอกครับตานี้ น่าจะตึงนะตานี้ ตึงมากด้วย อืม อืม ข้างหน้า ข้างหน้าตัวนี้ครับ โอ้ย มีคนยิงบาซูก้ามา
Reloading! Cover me!
ผม นอนก่อน น่าจะวิ่งมาทางข้างหน้าปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห ข้างใน อืม โอ้โห ร้อยเอ้ย โอ้โห มาอีกแล้ว shotgun ครับ โอ้โห สู้ไม่ได้ <laughs> มาใกล้เกินไป ผมเปลี่ยนเป็น อาร์ ยู เอฟ หน่อยแล้วกัน เกมจะแพ้แล้วขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อมันจะทำอะไรทำให้อะไรอะไรดีขึ้น หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม โอเค เพื่อนซ้ำให้
Changing mag.
อือหือ
Reloading.
หลังแหกเลย
Heads up. Enemy U A V spotted.
สวดเยียดไปเลยเพียด ช็อตกันอยู่แถวนี้ปะหรือว่าเขาวิ่งตัดขึ้นไปแล้ว
Enemy in sight.
อืม อยู่ตรงไหนนี่ ไม่ใช่ น่าอยู่ข้างบนแล้วครับผมว่า
Enemy U A V spotted.
โอ้ ตานี้ยากบอก เลย
The enemy is jamming our radar.
ตานี้ยากผมบอกเลย
Enemy Shock R C is coming. Pick it up, team. Be careful.
โอ้โห
Enemy Molotov.
ตานี้ยากผมบอกเลย ช็อคอาร์ซีครับ ไม่น่าไหว เอ้ย
Reloading, cover me.
โอ้โห ช็อตกันอีกแล้ว ไม่เอานะ เกลียดช็อคอาร์ซีมากเลย อยากให้ nerf <laughs> นะ
Enemy Shock R C has been destroyed.
อยากให้ทำอะไรก็ได้กับมันอะ ให้มันอ่อนลงก็ได้ <laughs> โคตรเกลียดเลย อืม เอ้ย เห็นตัวไหม ครับ
Targets in sight.
โอเค เพื่อนเราได้อยู่ครับ อืม Predator อยู่ตรงนี้ โอ้โห อยู่ตรงนี้ก็โดนเนาะ รัศมีระเบิดนี่มันแรงจริงครับ อ้าว แพ้เหรอ เร็วจัง <laughs>
Just do it! Just